สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน กศน.อำเภอขลุง
วันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน 2565 บุคลากร กศน.อำเภอขลุง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ภาคเช้า พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ณ บริเวณแหล่งน้ำสาธารณะหมู่ 2 ตำบลวังสับปะรด อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ภาคค่ำ พิธีถวายเครื่องสักการะและวางพานพุ่ม พิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี
กศน.อำเภอขลุงดำเนินการจัดโครงการ ฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ณ ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติ ตำบลคงบาง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี และมีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 40 คน โดยมีนายประวิทย์ทับเที่ยง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน
วันที่ 9 มิถุนายน 2565 กศน.อำเภอขลุงร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขลุง ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการอ่านสู่การเรียนรู้ ประดิษฐ์ผีเสื้อเฉลิมพระเกียรติ 90 พรรษา 90 ตัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม ณ หอประชุมส่วนอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐพงษ์ พัฒนรัตน์ นายอำเภอขลุง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
วันที่ 16 มิถุนายน 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอขลุง เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมขยายผล หลักสูตรการพัฒนาทักษะและสมรรถนะครูกศน.ด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ในการนี้มีครูร่วมเป็นวิทยากรจำนวน 3 ท่าน และมีครูเข้ารับการอบรมจำนวน 6 ท่าน ณ โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท จังหวัดจันทบุรี